อ่ะ มาเบิ่งการปลูกผักขะแยงอีกรูปแบบหนึ่งเด้อครับ ปลูกบ่ยากดอก สำหรับบ่มีดินปลูก เฮากะปลูกใส่โฟม เอาโฟมมาเจาะเป็นฮูเป็นฮู พอตะใส่ฮากมันนี่ล่ะ เสียบลงไปเลย ในฮูมัน ปลูกแบบบ่ได้ใส่ดินครับ ปลูกใส่โฟม จั่งมาเบิ่งกันว่าบัดเทื่อมันติดบ่ มันสิงามบ่ แบบนี้คือคนสมัยใหม่ ปลูกใส่โฟม บ่ได้ปลูกใส่ดิน คือแต่ก่อน ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นผลให้ไหม โดยที่ไม่ใส่ดิน ว่าซ่าน เอา อ่ะ จั่งมาคอยเบิ่งกันครับว่าผมปลูกใส่โฟมแบบนี้แล้วนี่ ไปใส่โฟมจั่งซี้แล้วว่ามันจะงามบ่ มันจะติดบ่ จั่งคอยติดตามเบิ่งตอนต่อไปเด้อครับเด้อ อ่ะ เอาไว้เท่านี้ซะก่อน